สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออ แอ่ว กินเล่นตอนนี้ เพื่อนๆลองทายดูซิว่าอออยู่ตรงไหนของอำเภอเมืองเชียงราย นี่ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ที่นี่คือวัดร่องขุนนะคะ วัดร่องขุน อำเภอเมืองเชียงรายนะคะ จะไปยังอำเภอแม่ลาวแล้วนะคะ ตอนนี้เอาติดตามพระเดชพระคุณหลวงตาบุญชื่นนะคะ มาเพื่อ อ่า หลวงตาท่านจาริกธุดงค์นะคะ เราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่า ข้างในจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ เอ่อออเคยมาแล้วค่ะ เมื่อประมาณเกือบ สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นวัดร่องขุนยังทำไม่เสร็จนะคะ ยังทำยังทำไม่เสร็จนะคะ บางชิ้นบางอันก็ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ สวยมาก สวยงามมาก สีขาว โดดเด่นนะคะ เป็น วัดร่องขุน ที่ ที่ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษกพิพัฒน์นะคะ เป็น เป็นผู้จัดตั้งขึ้นมานะคะ เพื่อถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะคะ ขออนุญาตเอาแมสแป๊บนึงนะคะ เอาแป๊บนึง แมสนะคะ ปิดจมูกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ หรือโควิด สิบเก้า นะคะ นี่ค่ะ มุมนี้จะสวยมาก วัดร่องขุน นะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะ มุมนี้ วัดร่องขุน ร่องขุนจริงๆ มีพี่ตุ๊กตา มานั่งเป็นแบบให้ด้วยนะคะ ตัวแทน สวยค่ะ ห้ามคนเมาสุราเข้าวัดนะคะ เอ่อคนไทยได้เข้ากี่บาทแล้วเนี่ย ตอนนี้แปดนาฬิกาแล้วนะคะ อ้าว เจออาจารย์เฉลิมชัยด้วย โอ้โห นะคะ ตกใจหมดนึกว่าตัวจริง นะคะ สวัสดีค่ะ คนไทยเข้าชมฟรี โอ้ อ่าโดนยิงมาจนพุ้นแล้วเจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ นะคะ คนไทยเข้าชมฟรีนะคะ ป้าอาจารย์เวลาอาจารย์ไปดูที่ไหน เข้ามาตั้งแต่สมัยติ่มมีโบสถ์มีวิ มีโบสถ์มีวิหารแล้วนะเจ้า นะคะ อาจารย์เป็นไงคะ สบายดีไหม อาจารย์คงตอบได้นะคะเนี่ย อาจารย์สบายดีก็เจ้า นะคะ เจ้าของ เจ้าของสโลแกน อือหือ สุดยอดเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในทางเข้าชมอุโบสถนะคะ ทางนี้นะคะ พระอุโบสถ อ๋อ ไม่ใช่ หนูทางนี้ เอ่อ เราเข้ามาก่อนนะคะ อันนี้คือทางออก ทางเข้าทางออก มีข้อปฏิบัติในการเข้าชมด้วยนะคะ ผู้ปกครองควรดูแลเด็กนะคะ รถเข็นควรมีผู้ช่วยดูแลห้ามนุ่งสั้นนะคะ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มมารับประทานนะคะ สัตว์เลี้ยงแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่นะคะ สัตว์เลี้ยงก็ห้ามเข้าเหมือนกันนะคะ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษกพิพัฒน์เป็น ศิลปินแห่งชาตินะคะ สาขาวรรณศิลป์ ไม่แน่ใจอะค่ะ เพื่อนๆท่านไหน พอจะทราบนะคะ ช่วยบอกด้วยนะคะ สวยอะ สวยมาก ระฆังก็ยังสวยสดงดงามขนาดนี้นะคะ ตีระฆังเพื่อให้ยูทูบ ของลูกดังกังวานไปยังทั่วโลกนะคะ สาธุค่ะ ห้ามเข้านะคะ นี่บ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลานะคะ อ๋อ ยังไม่ได้ล้างนะคะ หรืออะไร บ่อเลี้ยงปลา มาเอารถ เอารถมาจอดตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเข้ามาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะ ตามพระเดชพระคุณหลวงตาบุญชื่นไปนะคะ น้องปลาสวยมาก เห็นปลาไหมคะ เห็นปลาข้างล่างไหมคะ เขากินตะไคร่น้ำนะคะ ปลากินพืช วัดร่องขุ่น เป็นกุศโลบายนะคะ ในการ บอกกล่าวนะคะ เอ่อ ว่า เอ่อ สิ่งที่เราผ่านมา นี่คือศิลปะ มันคือศิลปะทั้งนั้นเลย ศิลปะก่อเกิดความงดงามนะคะ เป็นมือ อือฮึ ตรงนี้น่าจะเป็นบัว ที่ยังแบบ บัวสี่เหล่าอะค่ะ ที่องค์พระบาท เอ่อ ที่ พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้นะคะ ว่าบัวสี่เหล่ามีอะไรบ้างคะ ห้ามลงบันได นะคะ คือมาตั้งแต่สมัยที่ เอ่อ ข้างในยังไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ อากาศวันนี้รู้สึกว่าจะร้อนเหมือนกันนะคะ ร้อนอบอ้าว มีนกด้วย สวย สวยงามมาก เอ้า เขาให้ถอดรองเท้าด้วยไม่ใช่เหรอ?
สวยงามมากอะศิลปะ เอ่อ อะไรของเขา มีทางขึ้นโดยที่ไม่ต้องผ่าน นี่ด้วยนะคะ
เอารองเท้าแล้วถือเข้าไปเลยครับ
เจ้า
ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ
อ่า เอาใส่ตีไหนเจ้าเข้า เข้าเจ้า รองเท้าเออเอา
ถือความข้างใน
อ๋อเอาเต้า
ข้างในห้ามถ่ายรูปครับ
โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ ว่าข้างในไม่ให้ถ่ายรูป ออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ ข้างในต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เนื่องในเมื่อเจ้าหน้าที่ท่านไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ เราก็จะได้เห็นแค่บรรยากาศข้างนอกนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก อันนี้คือพระอุโบสถนะคะ ที่อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะคะ ท่านได้ ประสิทธิ์ประสาทวิชาของท่านที่ท่านได้เรียนรู้มา มาก่อสร้างนะคะ ด้วยเงินส่วนตัวของท่านนะคะ โดยที่ ท่านไม่ได้นำเงินของประชาชนนะคะ พี่น้องประชาชน มา ตั้ง อุโบสถแห่งนี้เลย ทุกๆทุกๆที่ใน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 บริเวณนี้นะคะ ท่านจะไม่ได้เอานำเงินส่วน ขอเงินบริจาคนะคะ ท่านทำของท่านเอง โดยใช้เงินส่วนตัวของท่านเองนะคะ โดยมูลค่าเท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้นะคะ มูลค่าที่พูดถึงนี้น่าจะเป็นมูลค่าทางปัญญาและความรู้นะคะ ก็เลยทำให้ มันมีคุณค่าทาง ทางจิตใจนะคะ อุโบสถหลังนี้เพิ่ง น่าจะเริ่มทำการก่อสร้างนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำให้พี่น้องประชาชนได้ขึ้นไปนะคะ ก่อสร้างแล้วนะคะ แต่แล้วเสร็จแล้วด้วย แต่เพื่อรอ นี่ค่ะ ชมหอนิทรรศการ ที่ข้างในนะคะ จะมีการ บอกว่า ทุกคนต้อง ต้องเจอนะคะ การเกิด การแก่ การเกิด การแก่ การเจ็บ แล้วก็การตายนะคะ เป็นกุศโลบายในการบอกกล่าวนะคะ อันนี้เป็นใบ อ๋อ น่าจะเป็นใบโพธิ์ค่ะ แต่ซ้อนซ้อนซ้อนกันสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ใบโพธิ์นะคะ ใบโพธิ์อยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวให้ดูใบโพธิ์อยู่ข้างบน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ ก็สวยอะ เข้าไปทางไหนได้ก็เต้า อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่ นี่จุดจุดจุดนี้คือบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำอธิษฐานจิตนะคะ บ่อน้ำอธิษฐานจิต อ๋อ เคยมาแล้วค่ะ เคยมาเมื่อครั้ง บ่อน้ำอธิษฐานจิตนะคะ เนี่ยข้างล่างจะเป็นสตางค์เป็นเหรียญนะคะ สวยอะค่ะ สวยสดงดงามมาก เพื่อที่จะเป็นบัวหลุดพ้นนะคะ บัวหลุดพ้น นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือส่วนดอกบัว ใบ ใบ ใบโพนะคะ ใบโพขออนุญาตนะคะ ใบโพนะคะ เช่าซื้อใบโพนะคะ เพื่อที่จะเขียนชื่อนะคะ แล้วประทับในนี้นะคะ อย่างตัวนี้นะคะ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ใบโพถวายผ้าสามสิบบาท สวยอะ สวยสดงดงามมาก โห อาจารย์ อาจารย์ทำได้ขนาดนี้ถือว่า work มากเลย สุดยอดเลยค่ะ ขอกราบนะคะ กราบเลยนะคะเนี่ย โห อาจารย์ทำได้ ลงปั้นค่ะ นี่ค่ะ ศิลปะ คือความสวยสดงดงามจริงๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ออด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ